ในคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้ทำเกี่ยวกับเรื่อง The Amazing Digital Circus ใน episode หก นี้นะทุกคน หลังจากนี้ก็จะไม่มีนะคอนเทนต์ใน episode หก นี้นะทุกคน สวัสดีทุกคนอยู่ผมหมีสุวัตนะ ในคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการชมพากย์ไทยไปใช่ไหมทุกคนว่าร้องเพลงเพราะมากพากย์ดีมากแล้วก็หลาย ๆ อย่างคือแม่งเป็นพากย์ไทยที่คุณภาพอะทุกคน แต่ว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งใช่ไหมทุกคนที่ผมต้องเอ่ยปากชมเลยเว้ยก็คือตอนร้องเพลง Daisy Bell นะครับผมในฉากนั้นผมขอชื่นชมคนพากย์ไทยพร้อมนี่เลยคือแบบพากย์ไทยคุณสุดยอดจริงๆอ่ะอันนี้ผมยอมรับเลยนะทุกคนเสียงน่ารักและดูมีเสน่ห์มากเลยเว้ยทุกคนแต่หลังจากที่ผมลงคลิปไปใช่ไหมทุกคนก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ลองไปฟังเสียงพากย์ประเทศนี้ประเทศนั้นประเทศนู้นประเทศนู่นนี่นั่นน่ะทุกคนก็มีหลายคนบอกว่าให้ลองไปฟังของประเทศอื่นสิแบบว่าเพราะเหมือนกันเลยพี่งั้นคลิปนี้เราลองไปฟังเสียงพากย์ของทุกประเทศในฉากที่ร้องเพลง Daisy Bell กันดีกว่านะทุกคนก่อนไปดูไปฟังสิ่งน่าสนใจกันดีกว่าโดยก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหมีสุวัตกันหน่อยนะทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้ช่องเราได้มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมี ยี่สิบ บาทต่อเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือนและก็สามร้อย บาทต่อเดือนโดยความพิเศษของสมาชิกช่องหมีสุวัตนะครับก็จะมีรูปหลังชื่อและก็อีโมจิสุดเฟี้ยวไว้ใช้ในช่องนะโดยในราคา ยี่สิบ บาทต่อเดือนก็จะมีความพิเศษดังนี้สามารถเลือกโหวตคอนเทนต์คลิปต่อไปในช่องหมีสุวัตได้จะเป็นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดนะครับซึ่งก็จะมีชื่อขึ้นหน้าช่องหมีสุวัตด้วยนะครับต่อมาในราคา ห้าสิบ บาทต่อเดือนสามารถดูคลิปยาวก่อนใครชื่อขึ้นท้ายคลิปและก็คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นด้วยนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็ไม่สามารถดูคลิปพวกนี้ได้เลยนะต่อมาในราคา สามร้อย บาทต่อเดือนก็จะมีคลิปสอนตัดต่อตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงที่ทุกคนเห็นในช่องเลยนะรวมไปถึงการสอนตัดต่อปกคลิปขั้นพื้นฐานด้วยนะครับซึ่งผมจะใช้แค่โปรแกรมของ Vegas Pro แล้วก็ Photoshop เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะเอาเป็นว่าทั้งหมดก็มีเท่านี้เชิญรับชมคลิปต่อเลยครับอ๋อแล้วจะบอกว่าคลิปนี้เกิดจากสมาชิกที่สมัคร ยี่สิบ บาทต่อเดือนนะทุกคนว่าเขาอยากดูคอนเทนต์เรื่อง The Amazing Digital Circus นะซึ่งใครอยากดูคอนเทนต์ของเรื่องอะไรก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเข้าไปโหวตกันได้นะแต่ก่อนเข้าเนื้อหาหลักเนี่ยผมเห็นคนในช่องเขาพิมพ์กันอยู่นะว่าเอ้ยพี่นี่เป็นคอนเทนต์คลิปสมาชิกเหรอเปิดแบบว่าไม่ใช่สมาชิกได้ไหมอะไรพวกนั้นนะทุกคนผมจะบอกว่าถ้าทุกคนฟังเนี่ยในก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดไปให้ฟังนะคนที่สมัครสมาชิก ห้าสิบ บาทต่อเดือนเนี่ยจะได้ดูก่อนใครเพื่อนนะทุกคนก็ใจเย็นๆนะทุกคนเขาสนับสนุนช่องเรานะก็ต้องแบบว่าให้เขาพิเศษขึ้นมากว่าคนอื่นนิดนึงอะนะขอบคุณคนที่สมัครมากๆครับผมเอาเป็นว่าเราไปดูเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันดีกว่านะเสียงพากย์แรกจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศเกาหลีนะทุกคน
데이지 데이지 대답해 주 세 요.
ผมจะไม่พยายามพูดขัดนะอยากฟังก่อน
그걸 부 르겠다고? 사랑에 빠져
เสียงพอมนี่นี่น่ารักทุกประเทศจริงๆนะ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ
화려한 결혼 아닐 거고 마찰 살 돈 도 없 지 만 자전거 뒤에 당신 모습은 너무나 예
โอ้น่ารักเสียงพอมนี่โคตรน่ารักเลย โอ้
거예 요.
โอ้ อุ้ยผมชอบไอ้ตรงโยโยโยอะไรอะที่พอมนี่มันร้องอะแต่ฟังดูมันไม่เหมือนเพลงเดซี่เบลเลยอะคือไม่มีประโยคไหนเกี่ยวกับเดซี่เบลเลยมันน่าจะเป็นของประเทศเขาอยู่แล้วประเทศเกาหลีอะเนาะเอาจริงๆภาษาเกาหลีเนี่ยพอร้องออกมามันเหมือนเพลงกล่อมเด็กเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศจีนนะครับผม มัน
告诉我你的
你们有毛病吧？为什么要唱这个？
我接近疯狂，都是
มันเหมือนพูดให้ฟังมากกว่าจะเป็นร้องไหม
这不是一场好的婚礼，马车我也负担不起，但你还是面露幸福，并坐在双人自行车椅。
อุ้ยอีกแล้วอะตรงพอมนี่แม่งพออีกแล้วไอ้ตรงที่มันมาทำอย่างงี้ด้วยกันประเทศจีนก็ได้อยู่นะแต่ผมว่าเกาหลีเสียงเขาน่ารักกว่าว่ะแต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนใจเย็นๆนะต่อมานี้จะเป็นเสียงพากย์ของประเทศญี่ปุ่นนะเอออันนี้การันตีคุณภาพได้ไหมลองฟังดู
Daisy Daisy 答えて
<laughs>
おくれ
マジでそれを歌い始めるなんて。
狂いそうだよ君への
เสียงพอมนี่ยังเด็กอ่ะ
おしゃれな結婚じゃないし馬車も買えないけど可愛い君と二人乗りの自転車に乗って行こう。
<laughs> เสียงพอมนี่โคตรเด็กอ่ะคือมันแปลกๆอ่ะมันเหมือนแบบพวกตัวละครโลลิคอนน่ะเออแต่พอมนี่มันก็แบบดูตัวเตี้ยๆเหมือนโลลิจริงๆนะมีคาวาอี้ได้อะไรได้ผมได้ยินนะแต่สำหรับผมผมว่าเกาหลีนี่ยังแบบที่สุดสำหรับผมอยู่นะตอนนี้เนี่ยจากที่ฟังมาสามประเทศนะทุกคนเสียงพากย์ประเทศต่อมามีชื่อว่าดัตอะไรเนี่ยทุกคนผมเดี๋ยวเราผมน่าจะแปะธงชาติไว้ผมก็ไม่รู้ว่าของประเทศอะไร
Daisy Daisy ik heb in jou zo'n zin.
Wat? Ga je dat nou echt serieus zingen?
โอ้โหผมไม่รู้จักประเทศนี้เลย
Ik word gek hier, omdat ik jou bemin.
เฮ้ย
Met jou zou ik willen trouwen.
พอนะ
Zal immer van je houden. Dus luister wat je nu vertel. Ik min jou slechts mijn Daisy Bell.
อุ้ยโคตรเพราะเสียงพอมนี่ด้วยความผมไม่แน่ใจมันน่าจะใกล้เคียงกับต้นฉบับและพากย์ไทยมั้งเสียงมันน่ารักอะสำหรับผมผมมันน่ารักมากๆเลยนะจากที่ฟังมาทั้งหมดอะไอ้แจ็คนี่คือธรรมดามากเลยทุกคนเลยอะไม่แน่ใจว่าจะมีประเทศที่แบบไอ้แจ็คดูเด่นกว่าพอมนี่ไหมนะแต่ของประเทศดัชเนี่ยอันนี้พอมนี่สุดยอดมากเลยนะเสียงพากย์ประเทศต่อมาจะเป็นของประเทศตุรกีนะครับผมไอ้ที่มันเป็นเนื้อหมุนๆอะไรไม่เหมือนผมจำได้นะ
Daisy, Cevabı ne?
โหแตกต่าง
Gerçekten o şarkıya mı başladınız şimdi?
Oldum deli sırf senin sevgine.
<laughs> อุ้ย
Ne şaşalı bir düğüne,
อุ้ย
ne arabaya param var. Otururken bisiklet selesindeyken ne tatlısın sen.
เฮ้ย น่ารักโอ้น่ารักเลย เหมือนเพลงกล่อมเด็กอ่ะ <laughs> ทำไมไม่เหมือนเพลงกล่อมเด็กทุกอันเลยวะ แต่ไอ้แจ็คเนี่ยอันนี้เด่นมากเลย ไอ้ตรงเอออาอาปากอ่ะ <laughs> เหี้ยโคตรหาส่วนไอ้พอมนี่ก็คือน่ารักทุกอันนะ ไม่รู้ทำไมนะ น่าจะเป็นด้วยความที่ส่วนตัวผมชอบมั้ง อันนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เหมือนแต่ละประเทศเขาเลือกนักพากย์มาได้ดีมากเลยนะกับเสียงพากย์พอมนี่เนี่ยเฮ้ยตุรกีนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ ผมไม่คิดเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นที่เรารู้จักกันดีนะครับผมก็เป็นเสียงพากย์ของประเทศไทยนะพออยู่แล้วอันนี้
Daisy Daisy โปรดตอบรับฉัน
เนี่ย เสียงพากย์ไทยโคตรสุดยอด
เนี่ยร้องเพลงนี้กันเนี่ยนะ
ใจฉันแทบคลั่งด้วยรักที่มีให้เธอ
โอ้
งานของเราไม่สวยดังฝันหรอกรถมาให้เธอไม่มี แต่เธอคงงดงามบนบ่อรถเราจักรยานที่มีไว้เพื่อเรา
โอ้โหโคตรดี ผมชอบไปตรงเนี้ยที่พอมนี่ร้องอ่ะคือเพราะมากๆกับอีกตรงนึงก็คือตรงที่ไอ้สองคนนี้มันขนตายาว อันนี้เสียงเพราะจริงผมชอบมากๆเลยนะ ประเทศไทยนี่สุดยอดสุดแล้ว ต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศโปรตุเกสนะครับผม
Daisy, Daisy, give me your
อุ้ย
Cara, vocês juram que vocês vão cantar essa música?
I'm half crazy all for the love of you.
โอ้ อุ้ย
It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you'll look sweet up on the seat of a bicycle built for two.
อุ้ยขนลุก เสียงของซูโม่ไม่โคตรฮาเลยว่ะแม่งแย่งซีนจะเบ่งเลย ส่วนไอ้แจ็คนี่ก็ดูแปลกๆอ่ะ ผมว่าที่ดูปกติสุดอ่ะก็คือของพอมนี่นะ พอมนี่อันนี้มันให้ความแตกต่างกับไอ้อันก่อนๆหน้านี้ทั้งหมดเว้ย เสียงของพอมนี่อันเนี้ยสำหรับผมมันดูเหมือนแบบว่าสาวแบบสาวโตขึ้นมาหน่อยอะอายุยี่สิบห้าจริงๆอ่ะเออคือเสียงมันคนละอารมณ์เลยอะเหมือนคนละวัยเลยอะทุกคนของโปรตุเกสก็ดีนะทุกคน ต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศโปแลนด์ครับผม
Daisy, Daisy.
เซ็กซี่ไง <laughs> เสียงนั้นน่ะ
Odpowiedź proszę
Czy wy, czy wy na serio macie zamiar to śpiewać?
<laughs>
Bo szaleję
เฮ้ย
Miłości twojej drzwiach.
อู้
Ślub nie będzie na bogato, bo nie stać mnie na auto. Lecz słodko mi, gdy pędzisz mig na rowerze dla dwójki dusz.
ผมกะจะเซลแล้วด้วยแต่พอฟังไปฟังมาเอ้ยไอพอมนี่อันนี้ก็สุดยอดนะเสียงของพอมนี่อันนี้มันดูเสียงเด็กแต่ว่าเป็นเด็กแบบว่าวัยรุ่นนะผมสำหรับผมนะซึ่งผมว่ามันดีนะแต่ว่ามันดีบางช่วงบางช่วงมันแปลกๆนิดนึงอะตอนต้นไอ้พวกเนี้ยต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศฝรั่งเศสครับผมเอ้ยอันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะ
Daisy, Daisy, give me your answer.
Vous, vous allez vous mettre à chanter ça, vous aussi?
I'm half crazy all for the
เพลงมันเพราะอยู่แล้วว่าผม
of you.
บอกยากอ่ะ
It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you'll look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
อืมอันนี้ผมว่าผมคาดหวังไว้สูงไปว่ะแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะด้วยความที่ผมว่าเพลงมันเพราะอยู่แล้วอ่ะมันทำให้แบบว่าเวลาร้องออกมาเนี่ยมันเสียงสูงแล้วมันมันเข้ากับเพลงอ่ะส่วนไอ้แจ็คนี่ด้วยความที่คนพากย์เขาน่าจะเป็นเสียงผู้ชายมันน่าจะแบบเสียงสูงยากใช่ไหมล่ะกลายเป็นว่าจากเพลงที่มีหลายคนบอกว่าหลอนเนี่ยแม่งดันเพราะเฉยเลยเว้ยโอ้ทุกประเทศลองเพราะหมดเลยนะสำหรับพอมนี่เนี่ยอันนี้ผมว่าฝรั่งเศสเขาไม่ต่างกับต้นฉบับมากเท่าไหร่เหมือนสำเนียงนิดหน่อยเองมั้งต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศฟิลิปปินส์ครับผมอันนี้ผมเห็นมีคนบอกว่าเพราะมากๆเลยนะเดี๋ยวเราลองฟังกันดู
Daisy, Daisy, Sana'y sagutin mo
Ser- seryoso kayo kakantahin yan?
Baliw na ako
เสียงมันจะแหลมไปไหนวะพอมนี่อ่ะเล็กมากเลย
Pag-ibig mo, di man magarbong kasalan,
<laughs>
di maalay na
เฮ้ยเสียงแจ็คอันนี้โคตรเพราะเลยครับผมเสียงแจ็คเพราะมาก
Ngunit sinta, tayong dalawa ay para sa isa't isa.
อันนี้เสียงแจ็คดีทุกคนแต่ว่าเสียงพอมนี่มันดูแบบมันดูเด็กเกินไปอ่ะผมไม่แน่ใจว่าประเทศเขาอ่ะเสียงเขาเป็นอย่างนี้ไหมนะกูไม่เคยไปฟิลิปปินส์ขอโทษด้วยแต่เสียงพอมนี่มันดูแหลมและเด็กมากๆเลยแต่เสียงแจ็คเพราะมากเสียงแจ็คอันนี้ผมว่าดีที่สุดแล้วนะต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศยูเครนครับผม
Daisy, Daisy, відповідай свою.
Ви, ви що, серйозно зібралися це співати?
แปลกนิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง
Я Безмежно, тільки тебе люблю.
เนี่ย โอ้ตอนเสียงสูงนี่
Нехай мені не купити весільної карети.
ยอด
Ти гарна все ж, облиш торок, сядь на велосипед для двох.
อันนี้ดีนะผมว่ามันใช้ได้นะอันนี้คือได้เลยล่ะใช้ได้ใช้ได้อันนี้ผมใช้ได้อันนี้พอจับทางได้ไว้ตรงเสียงสูงนี่พอทุกอันเลยนะอันนี้ใช้ได้ทุกคนผมรู้สึกว่าพอดีอ่ะพอดีอ่ะต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศเยอรมันครับผมอันนี้น่าจะดูดุดันนะเนี่ย
Daisy, Kleines, antworte mir
Fangt ihr jetzt allen Ernstes an, das zu singen?
Steht mir deines Herzens die Liebe zu. Es wär keine schöne Heirat, als Kutsche dient ein Zweirad. Doch wärst du mein, dann wär ich dein, wir zusammen, nur ich und du.
เสียงแจ็คโคตร very good ของเยอรมันเสียงแจ็คโคตรดีเลยว่ะอันนี้ชอบมากชอบมากเต็มสิบเลยเสียงแจ็คอันนี้แบบดูหล่ออ่ะดูหล่อมากอ่ะดูแบบสุภาพบุรุษมากเลยอ่ะต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศรัสเซียครับผม
Daisy,
เสียงมันแหบจังวะ
Дай же мне свой ответ.
Вы что, серьезно сейчас будете это петь?
Я как сбрендил,
โอ้พอมนี่เหมือนต้นฉบับเลยอะแต่แจ็คนี่แตกต่างเลยนะ
Изысков на свадьбу нету, не смог купить карету, но ты вдвойне мила в седле на двухместный велосипед.
อันนี้เป็นอีกอันที่พอมนี่ผมว่าใช้ได้นะใช้ได้แต่ไม่ได้แบบเข้าขั้นสุดยอดนะมันดูเป็นวัยรุ่นที่ดูโตขึ้นมาระดับหนึ่งอ่ะอันนี้เสียงสำหรับผมนะผมว่าอันนี้แจ็คดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะมันดูแบบเสียงแหบๆยังไงไม่รู้อ่ะอาจจะด้วยความเป็นผู้ชายนะอันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศเวียดนามครับผม
Daisy, Daisy, give me your
ฮะ
Không lẽ hai người tính đứng ngoài đó mà hát thiệt luôn á hả?
answer I'm half crazy, all for the love of you.
ฮะ
It won't be a stylish marriage, I can't afford a carriage,
อันนี้เขาใช้ อันนี้เขาใช้ต้นฉบับไปนี่
but you'll look sweet upon the seat of a
เอ อ
Bicycle built for two.
อันนี้เขาใช้ต้นฉบับเลยทุกคน แต่เสียงพูดเนี่ยจะเป็นเสียงพากย์เอานะ เหมือนหนังบางเรื่องนะทุกคนที่เวลาร้องเพลงเขาจะใช้แบบว่าเสียงต้นฉบับร้อง แต่ว่าพอบทพูดอะไรต่างๆอาจจะใช้แบบว่าเสียงพากย์ของประเทศเขาเองนะ อันนี้ก็อันนี้เข้าใจได้เออ อันนี้ก็แปลกดีทุกคนไม่คิดว่าจะใช้เสียงร้องเพลงของต้นฉบับอะต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศสเปนครับผม มาดูดิว่าอันนี้เขาจะร้องไปไหมหรือว่าจะใช้ต้นฉบับ เออได้
Daisy, cuéntame por
¿En serio? ¿Tanto quieren molestarme?
Me enloqueces.
อุ้ย
Muero por ti de amor, casado sin elegancia.
เสียงดูสวยมากเลยพอมนี่
Pues no soy de abundancia.
เสียงเสียงดูสวยอ่ะดูสวยอ่ะ
Pero tan linda hoy te ves en nuestra bici para dos.
ดีนะ จากที่ผมสังเกตของแต่ละประเทศนะ ผมรู้สึกว่าแม่งบางอันเสียงเบาบางอันเสียงดัง อันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะในคลิปผมอาจจะปรับให้มันเท่ากันนะนะบางประเทศอย่างประเทศไทยเสียงดังบางเนี่ยอย่างประเทศเนี้ยแม่งเบาที่เป็นของสเปนอะไรก็ไม่รู้งงเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของทางอังกฤษต้นฉบับนะครับผมก็คือต้นฉบับอะแหละต้นฉบับก็น่าจะคล้ายๆกับเวียดนามที่เราเปิดไปไหม
Daisy,
เหมือนเป๊ะ
Daisy, give me your
โอ้เหมือนเป๊ะ
Are you, are you seriously gonna start singing that?
I'm half crazy, all for the love.
เฮ้ยผมพูดจริงๆนะพากย์ไทยเราดีมากเลยนะ การที่จะพากย์ออกมาให้เพราะกว่าต้นฉบับเนี่ย ผมว่าพากย์ไทยนี่สุดยอดมากๆเลยครับ
Afford a carriage.
พากย์ไทยนี่ผมว่าดีกว่าอันนี้นะ ต้นฉบับอะเป็นไปได้ไงวะ ยอดว่ะ
On the seat of a bicycle built for two.
เหมือนเป๊ะ <laughs> เวียดนามเหมือนอันนี้เป๊ะ ต้นฉบับไม่มีอะไรพูดถึงเยอะนะทุกคน ต่อไปเป็นอังกฤษ จี บี นะ อันนี้คืออะไรวะ ลองฟังดูแล้วกัน
Daisy, Daisy, give me your
เหมือนเป๊ะเลย
Are you seriously gonna start singing that?
มันน่าจะสำเนียงแตกต่างกันนิดนึงไหม
Half crazy, all for the love of you.
ไม่ต่างไม่ต่าง อันนี้ไม่ต่างนะทุกคน
Won't be a
อันต่อไปเลย ต่อไปจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศอาหรับครับผม <laughs> อันนี้น่าสนใจวะ จะเป็นยังไงวะ ไม่เคยฟังเลย
Daisy, Daisy.
เอ้ย
ردي علي.
อุ้ย
أتظناني سأخرج إن غنيت معه؟
من جنون
เสียงซูโม่
الحب موتك بات مطلوب.
เสียงเหมือนเพลงกล่อมเด็กแก
فمنانا أن تنسحقي وفي الحال بمقذوف أو تمثال.
อุ้ยจึงโจ
موتا حلوا بؤسا دوما والسيرك سينير ويزهو.
เสียงไอ้แจ็คนี่คือแบบเหมือนตัวละครกวนๆนะซึ่งมันก็ตรงกับมันจริงๆนะส่วนพร้อมนี่เหมือนมากล่อมเด็กอะเหมือนมากระซิบให้ฟังข้างหูทุกคนเฮ้ยอันนี้ผมว่ามันแอบหลอนเหมือนกันนะอันนี้แปลกอะแปลกกว่าทุกอันที่ผ่านมาเลยมั้งผมว่าอันนี้แปลกสุดมั้งของอาหรับเนี่ยแปลกมากๆต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศอินโดนีเซียครับผมอ๋อเหมือนเป๊ะ
Daisy, give me your answer.
Kalian berdua seriusan pada mau nyanyi lagu itu?
จากมาฟังเพลงกูจะกลายเป็นฟังเสียงพากย์ซูโบแทนแล้วเนี่ยคือเขาก็แบบว่าเอาไอ้เสียงเพลงแบบว่าใช้ต้นฉบับอะบางประเทศนะจะบอกว่าเขาขี้เกียจก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันอาจจะแบบร้องยากในประเทศเขาละมั้งผมไม่รู้ว่ะกลายเป็นว่าเขาต้องมาพากย์แค่เสียงพากย์ตัวละครแทนที่จะเป็นเสียงร้องนะเสียงเสียงร้องเขาก็จะใช้ต้นฉบับแทนนะทุกคนอันต่อไปดีกว่าประเทศอะไรวะเนี่ยอูดูเอ้ยไม่เคยได้ยินว่ะประเทศอูดูคืออะไรวะลองฟังดูดิโอ้มีเสียงความก้องในห้องด้วย
दे दो मुझे अपना
क्या तुम वाकई इस वक्त ये गाना गा रहे हो?
मैं तुम्हारे प्यार में आधा पागल हो गया हूँ।
โอ้โหพอมนี่เสียงโคตรแหลม
तो नहीं होगी शानदार शादी क्योंकि गाड़ी का किराया बर्दाश्त नहीं कर सकता। हम अच्छे लगेंगे बैठे हुए दोनों साथ साइकिल पर।
<laughs> ประเทศอูดูนี่เหมือนร้องเพลงชาติอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ว่าผมว่ามันดีเหมือนกันนะมันเสียงมันดีเสียงมันดีเสียงมันดีผมชอบมากเลยแต่เหมือนร้องเพลงชาติจริงๆว่าเหมือนแบบเพลงประจำวันเด็กอะไรพวกนั้นน่ะ <laughs> ต่อมาจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศฮังการีครับผมอันนี้ได้ยินชื่อประเทศบ่อยนะแต่ว่าเป็นยังไงวะโอ้
Drágám, drágám, válaszod
แปลกมาก
Ti, ti most komolyan ezt fogjátok énekelni?
várom. Ne hagyj árván szerelmünk ösvényén.
อุ้ย
Viszont ne várj nagy vigalmat, se hintós lakodalmat. De mit szólnál, ha felszállnánk tandemben együtt tekernénk?
โอ้พอมนี่ดีอีกแล้วแต่แจ็คดูไม่ค่อยเด่นอีกแล้วอ่ะไม่รู้ทำไมนะของฮังการีนี่ก็แจ่มเหมือนกันนะทุกคนใช้ได้ใช้ได้และประเทศสุดท้ายจะเป็นเสียงพากย์ของประเทศฮินดีนะครับผมกูไม่เคยได้ยินเลยเฮ้ยเสียงเบามาก
तुम लोग भी
เสียงแจ็คนี่อะไรเนี่ย
हो?
เออ
में आ ना होगी शाही शादी ना होगी बग्गी कोई, पर तुम प्यारी लगोगी उस सीट पर जो साइकिल बनी है दोनों के लिए।
คือผมอาจจะเป็นที่สำเนียงบ้านเขานะ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะทุกคนก็เข้าใจได้แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยคนไทยมองอะสำหรับผมผมว่ามันเหมือนแบบเสียงมันดูไปไม่สุดอะอ่าแต่เสียงพร้อมนี่ก็ใช้ได้นะอันนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับเสียงพากย์ตอนร้องเพลงอย่าง Daisy Bell ในเรื่อง The Amazing Digital Circus Episode หก เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสำหรับผมผมว่าชอบทุกประเทศเหมือนกันนะ มันดูแบบว่าแตกต่างดีอะทุกคน และทุกคนคิดว่าประเทศไหนดีสุดและแปลกสุดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเกมหน้าหรือว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหมีสุวัตก็หน่อยนะทุกคนสามารถสมัครสมาชิก ยี่สิบ บาทต่อเดือนเพื่อเข้ามาโหวตกันได้นะทุกคนว่าอยากดูคลิปอะไรนะส่วนสมาชิก ห้าสิบ บาทต่อเดือนก็จะมีคลิปพิเศษแล้วก็ได้ดูคลิปก่อนใครเพื่อนเลยนะก็สมัครกันเข้ามาได้ทุกคนเก็บไว้ละหนึ่งบาทสองบาทก็ได้นะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผมบาย